เหตุที่ 2 วันก่อนนะคะ Facebook ในบ้านเรานั้นใช้การไม่ได้ชั่วคราวช่วงเย็นๆนะคะ ทางด้านของกระทรวง ICT ยืนยันแล้วนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ Facebook นั้นไม่สามารถใช้งานได้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะทางเทคนิคหรือว่าขัดข้องทางเทคนิคที่ระบบการเชื่อมต่อในต่างประเทศ หรือว่าอินเทอร์เน็ตเกตเวย์มีปัญหานะคะจากจำนวนผู้ใช้ที่มีจำนวนมากแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าคสช.นั้นจะไม่มีการปิด Facebook ในประเทศไทยทั้งระบบติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผมยกตัวอย่างนะครับ เหมือนท่านขับรถบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ มีรถวิ่งไปมาขวักไขว่เป็นหมื่นเป็นพันเนี่ย พวกผมก็เหมือนตำรวจจราจรเนี่ยยืน คอยดักจับรถเนี่ยทำไมผมถ้าผมดักจับรถทุกคันเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คงเฉพาะคันไหนที่มีเบาะแสหรือน่าสงสัยว่าไอ้รถคันนี้มันจะมีของผิดกฎหมายหรือของอะไรมาเนี่ยเราก็จะเรียกตรวจเฉพาะรายเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราคงไม่ไปคือจุดหลักเราไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของท่านยกเว้นท่านกระทำความผิดเท่านั้น
ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแถลงยืนยันว่า อุบัติเหตุทางเทคนิคที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ที่ทำให้ Facebook ในไทยหยุดชะงักไปชั่วขณะ พบสาเหตุในภายหลังว่า ระบบเชื่อมต่อต่างประเทศหรืออินเทอร์เน็ตเกตเวย์มีปัญหา เนื่องจากมีจำนวนผู้ใช้เป็นจำนวนมากทำให้ระบบล่ม ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเกตเวย์ได้แก้ไขปัญหาให้สามารถใช้งานได้ปกติในเวลาต่อมา อินเทอร์เน็ตเกตเวย์คือช่องทางที่อินเทอร์เน็ตจะออกไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นนอกประเทศ ดังนั้นถ้าหากเกิดปัญหากับอินเทอร์เน็ตเกตเวย์ก็ทำให้เราไม่สามารถเข้าเว็บที่อยู่ข้างนอกได้ โดยคสช.ย้ำว่าจะไม่มีการปิดระบบ Facebook ถ้าหากจะปิด จะเลือกปิดเฉพาะผู้ที่เผยแพร่ข้อความหรือความคิดเห็นที่หมิ่นสถาบัน หรือยั่วยุไม่ให้เกิดความสามัคคีของคนในชาติ
เกิดจากการ มีปัญหาที่ การติดต่อเชื่อม อินเทอร์เน็ตที่จะออกสู่ต่างประเทศ นะอาจจะเป็นปัญหาจากการ มี load traffic มากหรือว่ามีการคับคั่งของการใช้ อินเทอร์เน็ตในช่วงนั้นมาก นะครับทำให้เกิดอาการ ระบบเกิดอาการ ล้มเหลวขึ้น
ในทางเทคนิคการปิดเว็บไซต์ต่างๆ แบ่งเป็น 2 ประเภท คือเว็บไซต์ที่มีเซิร์ฟเวอร์ในประเทศ และเว็บไซต์ที่มีเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ การบล็อกเว็บไซต์ในประเทศจะทำได้ง่ายกว่า หากมีคำสั่งปิดหรือบล็อกเว็บไซต์ใดๆ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตจะแจ้งไปยังเจ้าของเว็บไซต์ให้บล็อกเอง หรือถ้าไม่บล็อกในเวลาที่กำหนด ผู้ให้บริการจะบล็อกให้แทน ซึ่งเป็นกรณีเดียวกับที่คสช.ขอความร่วมมือกับกลุ่มผู้ให้บริการ ISP ในการดำเนินการ
และได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างจากเพื่อนในไลน์ หรือบางทีไม่ใช่เพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรไม่รู้ส่งมา แล้วถ้าเห็นว่าไม่ดีไม่งามก็ไม่จำเป็นต้องส่งต่อนะครับ เพราะไม่จำเป็นต้องไม่กลัวจะน้อยหน้าหรือจะ อับอายว่าไม่รู้จริงอะไรเงี้ยถ้าเห็นว่าไม่ดีแล้วมันการยุยงส่งเสริมทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่คนในชาติ หรือไม่สร้างความสงบเนี่ยนะครับ ผมว่าเราก็ ยุติที่ตัวเราเองก็ได้นะครับ ไม่ต้อง
ปัจจุบัน Facebook มีจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลก 1,280 ล้านคน ส่วนในไทยมีจำนวนผู้ใช้งานกว่า 26 ล้านคนต่อเดือน หรือกว่า 40% ของจำนวนประชากรทั้งหมด ในจำนวนดังกล่าวมี 17 ล้านคนที่เข้าใช้งาน Facebook ทุกวัน เพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคม 2556 ที่มีจำนวนผู้ใช้งาน 24 ล้านคนต่อเดือน และผู้ใช้งาน 16 ล้านคนต่อวัน